สวัสดีครับผมพบกับหนองคูบาย channel แล้วนะครับ วันนี้กลับมา รายการ จุนะครับ จุเนื้อนะครับ เนื้อวัว นะครับ เดี๋ยวเริ่มขั้นตอนการปรุงแก้วครับ เสียเวลา นะครับ ใส่เข้าไป ข้าวคั่ว
หนาวนี่ซ่อน
ผงนัวนะครับผงนัวขาดไม่ได้ดินี่
ขาดบ่ได้
ขาดไม่ได้ผงนัวครับผงนัวใส่เข้าไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยคือเขาว่าเด้ น้ำปลาจักหน่อย
ก็พ่วงตัว
หยอดลงไปหยอดลงไป
ซ่อนไปฉีดยา
จุดไข่แม็กมันก็สีอยู่พี่ละครับ ดีครับดีดีงัว นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ด จุขมเนาะจุขม โอ้ตัดยากนี่กัดเอาซะบ่เนี่ย นะ ใส่ลงไปครับผม โอเคเดี๋ยวจังปรุงเพิ่มมันมาขมเดี๋ยวเฮา เทสก่อน
เอาขนมมาแม่ที่บ้านกินด้วยไปไหนล่ะเอาคนมาที่ เอาขนมมาที่บ้าน
ขี้เพี้ยได้ครับนี่ ขี้เพี้ย ผมต้มเรียบร้อยแล้วครับนี่ ระวังมันกระเด็นนะครับ โอ้ อ่ะโอเค นะครับผม ค่อยบีบเอาโอ้ เหลืองอุยหุย เจาะ เจาะเอาเลยครับ
เขาเอิ้นนี่ยังก่อน เขาเอิ้นนั่นเขาเป็นเน็บซ่า ปวดเมื่อย ละเป็นเหน็บชาเขาว่า
ใส่ตรงนี้ก่อน
โรคเหน็บชา
เดี๋ยวจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ไปหาหมอบอกเขาข้างฉีดยา
ใส่ผักครับใส่ผักเข้าไป
เอาไว้ทาแล้วจะ
แม่ทำไมมันเต็มเลย
ล้านวิวเลย
เป็นไงครับเป็นตาแซ่บวะ
ถ่ายทุ่ง
พี่น้อง เดี๋ยว ผมเทสก่อนเด้อ เดี๋ยวจะมี FC มากินน้ำกันนะครับ นี่ตับดิครับนี่ตับงัวแต่ว่า มันช่วงท้ายละก็เลยตับบ่ ค่อยงามปานใดแต่ก็ได้อยู่
เอาไม่หนาว
เดี๋ยวนี้ออกอย่างน้อยนะครับมันสีเหนียวติดแขว โอเค เดี๋ยวขั้นตอนการ ซิมมันก่อนนะครับ เป็นไงแซ่บบ่ เอาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยคำใหญ่ๆตับ โอ้ย อ่ะเบิ่งนะครับนี่ ดูดฮอตนิ้วครับ อ่อนซ้อนดี สุดยอด
ม่วนที่จะพี่น้องเลย มาเด้อ FC
มาได้ครับได้ครับ FC ครับ FC มากินน้ำกันครับเนี่ยไอ้ครับผม ไอ้อยู่บ้านนี่แหละครับผม
อืม
มักผมก็เพิ่มได้อีกเลยเนี่ย
ของแซ่บอีสานครับเนี่ยมันสุดยอดนี่เนี่ยละนี่คือมนต์เสน่ห์ของคนอีสานครับผม
จัดไปเป็นไงเป็นไงครับยังไง
บ่ว่าจะไปไสนี่ก็ลืมบ่ได้ครับซอยจุ มาเด้อพี่น้องเด้อทางนั้นเด้อ
มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ
คุณฟังคุณไหมมาเด้อมาเด้อ
โอ้ย
มาได้มาได้มาได้ กินน้ำกันทุกคนแหละนั่งอยู่ไหนว่างก็มากินเด้อ
ปกติกินเป็นโตคนละ
มวนๆน้ำกันครับมื้อนี้ มื้อท้ายแล้วมาบุญส่งท้าย
ผมใช้กันน้ำลำ
มีผักใส่นะหรือว่า มะระขี้นกก็ได้ เอา
เมียงตับพี่น้อง
จัดไปครับจัดไปคำใหญ่ๆ
โฆษณาเป็นไงวะ
อันนี้เนื้อเลยครับนี่เนื้อสิลองกินเนื้อบ้างครับ เป็นไงครับรสชาติสุดยอด
อำลำ
อำลำทั้งที่เดี๋ยวสิ ตักเนื้อนะครับนี่เนื้อ
นี่ผัก เนี่ย ขาดบ่ได้คือผักเบิ่งเด้อ
ตาย
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
เดี๋ยวเก็บแน่เดี๋ยวมันจะบอกจะบอกไป
ขี้เพี้ยขี้เพี้ยใส่เพิ่มมาแบ่งหน่อยอำลำ
หวานหวานหวาน
หวานจุ้ยจุ้ย เฮ้ยผงนัวเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเลย
ตับหวานดีตัว
นะตับอีกคำหนึ่งมั้งตับยุงเทพคือหลายหลายตับบ้านนอกน้อยหน่อยมึงเนี่ย เอาท่าพี่น้องเอาท่า กินน้ำกันเด้อ
ไปใส่กับบ่ลืมครับเนี่ย ของแท้ ยังไงก็ต้องกิน
คัก
คันมูมีตัวนี้มาฮอดบ้านครับผม
นี่แหละครับถิ่นฐานอีสานบ้านเฮานะครับ ไปใส่กับบ่ลืมคือเก่าแหละครับ จริงๆบางคนเพิ่นก็กินบางคนก็บ่กินนะครับกินสุกินดิบนี่ครับก็บ่มีดราม่าเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ม่วนๆเมืองน้ำกันซื่อครับ มีดบ่ <laughs> เปลี่ยนมีดก่อนเปลี่ยนมีดกัน เดี๋ยวจะเอาเหล็กแหนบมาดอกมือรุ่น บ่คมจังเม็ด อ่ะอันนี้ใครอยู่
เฮ้ยไม่ใช่ขอมาไม่ใช่ไหม
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
มันลงคลิปแล้วก็เขาจะเข้าไป
ท้ายเรื่อยๆท้ายเรื่อยๆน้องมี่ คนกินหลายๆยังมวน
มันเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
มากินน้ำกันเด้อ
ทีแล้วจะเดินทางตัวเขากทม
มาอยู่ไปสู่งานกันต่อเลยครับเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าส่งท้ายแล้วครับผม ในการมามวน
ผักครับผักผักไปคือผัก อันนี้แค่เอาครับ อันเนี้ยมาจากหัวไฮไปหน้าครับผม ปลอดสารพิษครับผม
สมัครก็กด
ธรรมชาติล้วนๆ
กดแชร์ด้วยครับหนองคูบาย channel
ธรรมชาติล้วนๆครับ
เป็นช่องน้องไม้ครับ
ย่างเข้าไปในป่าเนี่ยน้ำไห้น้ำหน้านี่มีเบิร์ดครับผักบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา เนี่ยเพราะว่ามนต์เสน่ห์คนอีสานครับผม
จุจุจุ คำใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำเนาะนี่ยำเยอะเยอะ หวานน้ำลำน้ำลำนี่เขาว่าจริงๆมันบ่แม่นขมนี่ครับมันหวาน
โอ้ได้ดราม่าเลยพี่น้อง
ครับบ่มีดราม่า
เสียบอีหลี
แซ่บครับ
สวยเบิ่งก็สิกินเพื่อแล้วครับเด้อ
เฮ้ยน้ำลายไหลวะคนเบิ่งเนี่ย เอา จัดจัด มาคำใหญ่ๆ เขาท่าเขาท่า คนมักขมกับเพิ่มมาเลยครับเนี่ย เอามั่งพอดี
พอดีพอดี
มากินกันเด้อพี่น้อง
เมียงจุพี่น้องเอ้ย
ครับผม โอ้ฝูงบินต่ำนี่ก็ยังบินตามมานะครับ
ฝูงบินต่
สุดยอดอีหลี ไปไหนก็มีนี่ฝูงบินต่ำ
แขกไว้รับเชิญดิ
ครับผม ฝูงบินต่ำ
กินไปบ่ไปสุดยอด
ผู้ใดบ้างเคยกินกันลองกินเบิ่งได้ครับเด้อ
บ้านไม่ไหมครับ
บ่มีดราม่าเด้ครับเด้แต่ว่ากินเพื่อมันเป็นสิ่งที่กินได้เนาะครับ
ครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆมีข้าวมันใหญ่ เอาเข้าปากแห้งครับ บรรยายไว้ กำลังยำ
เฮ้ย กิน
เห็นแต่หมู่เพิ่นเมียงปลาเนาะเจ้าของเมียงซอยจุวะ
จัดเลยครับ โอ้ย ตอนนี้ เขาทา
แม่เฮ็ดแม่ผู้เชื่อ
มาเด้อมาเด้อ
เมียงเนี่ย
ทางพุ่นล่ะ ยาซ่ายาซ่า
เอาขวดน้ำปลาออกแน่น้ำที่ตก
ครับ นี่คือเอกลักษณ์ ของคนอีสานครับผม เบิ่งเอานะครับเด้อ คันคนอีสานเห็นเนี่ยโอ้ น้ำลายไหลครับ
โอ้ยเสียตัว โอ้ย
ผักครับผัก ยอด
เน้นเน้นนี่นี่ มาเห็นแบบ เสียตับสุดท้าย
ตับหน่อยครับ
แซ่บจนไม่มีคำบรรยายบอกเลยครับเดียวออนซอน ออนซอนหลายออนซอนหลาย
มาเด้อพี่น้องมา
ดูดฮอตนิ้ว โอ้ยขอโทษแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายจนลืมกินฮอดข้าว เนี่ยต้องกินกับข้าวคำใหญ่ๆจะแซ่บอ่ะกินน้ำกัน
เขาแต่หนึ่งแล้วครับแต่ว่าอดใจบ่ได้กินก่อน
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวลงน้ำกวน
มาเด้อหมูอยู่หั่นน่ะ
นี่ครับ
เอานี่เด้อ
วาซาบินี่ดิครับอันคือจังอันยังอ่ะโออิชิเด้ครับนี่โออิชิเนื้อ โออิชิเนื้อเด้ครับนี่ มือเอ้ยเนี่ยคำใหญ่ๆอ่ะ อำลำอีหลี อันนี้ใบยังเหรอครับเนี่ยใบยังอ่ะ
แค่เอา
แค่เอาบักตูมบ่ไหนลองมึงลองมึงเรื่องไหนรสชาติ
อำล
อำลำบ่
เอาแต่หมดนะ
แค่เอา อยู่หน้าบ้านบอกว่าอยู่หน้าบ้านแค่เลย
อันนี้
อยู่หน้าบ้าน
นี่ครับอยู่หน้าบ้านนี่ครับ ผักแค่ยังก็
แค่เอา
แค่เอา
มันหอมจ้ะ
โอ้ยขมอำลำ
บักเด้อบักเด้อ นี่มันยังเป็นของแท้ เนี่ยสบักดั้งเดิม
ขมคักก็ดีอีก
ผักผัก ผักอะไรคือผัก อืม อืม อืมก็
มาใครพันได้กินเข้ามาเข้ามา
ว่าแม่ตาผู้เฒ่าก็มัก
โอ้ยบางอ่ะกินแต่งจะเด็กหน่อยผู้เฒ่าเนี่ยครับ
เออผู้เฒ่าก็มัก
เนี่ย แตง กินแตงกลับไปนะมัน
มักกลับไปนั่น ผักแตงกัดไป
โอ้เผ็ดขนาด
โอ้เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วครับพี่น้อง สิเดินทางไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าฟ้าไหมนะ เดี๋ยวมาเห็นให้เบิ้งเรื่อยๆหรอกคลิปครับ คำใหญ่ๆ บอกเลยคำเดียวที่ดีแบบ อ่อนซ้อนครับ สโลแกนผมเนี่ยครับอ่อนซ้อนเนี่ย คนอื่นถามว่าแปลว่าหยังผมกับแปลว่าอะไรที่กันครับ เอาอีกคำเลยติดพันแล้วมันแซ่บ
อ่อนซ้อนก็ไม่ใช่สอนคนละอย่างเด้อ
เนี่ย
ไม่ใช่สอนต่างหากเด้ออ่อนซ้อนต่างหาก
แตงเกลือหอดแก้วคนเฮ้ย คัก
ผมก้อนเงี้ยสวน
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหนองคูบาย channel ครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆมื้อนี้ก็ ขอโทษขออภัยครับสิ่งใดที่ผิดพลาดไปแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับสำหรับคนที่บ่กินดิบนะครับบ่กินเนื้อนะครับ แล้วนี่มันเป็นวิธีชาวบ้านนะครับ ที่เขากินกันแล้วมันกินได้ครับพี่น้อง แต่บ่เคยกินลองเบิ่งนะครับ ฝูงบินต่ำก็หลายครับหน้าฝน โอเคครับฝากไปครับนี่หนองคูบาย channel ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เช็คภาพตลอดนี่
เก็บตกนี่ครับนี่เก็บตกเอ้ยซุ่มบ่กินดิบก็มีเด้อครับเด้อนี่อร่อยอร่อยนี่เก็บตกเก็บตกสถานการณ์นะครับมื้อสุดท้ายส่งท้ายจังเจอกันปีหน้าฟ้าใหม่เนาะ
อร่อย อร่อย
จังมาจุกันไหมพี่น้อง เฮ้ยอยากกินก็อยากกินหมกฮวกไปแล้วมันบ่มีอ่ะโอเคส่ำนี้ล่ะ
อร่อย